ตอนที่372เธอโบกมือลาเมฆบนท้องฟ้าตะวันตก หยางเจียยิ้มและพูดว่าไม่ต้องไม่ต้องแค่เธอเลี้ยงเรามื้อนี้เราก็พอใจแล้ว หลินเจียอินยิ้มเธอเห็นว่าหยางเจียไม่ใช่คนโลภไม่ใช่คนประเภทที่ชอบเอาเปรียบใคร คนแบบนี้นิสัยน่ารัก เธอจึงพูดว่าเจียงเสี่ยวไปคิดค้นวิธีกินกุ้งนอกจากจะคิดค้นวิธีกินกุ้งแล้วเขายังสามารถทำอาหารได้หลายอย่างเช่นข้าวต้มหัวปลาหม้อไฟเป็นต้น ยังมีหม้อไฟที่อร่อยที่สุดด้วยนะ รอเราเปิดร้านในเร็วๆนี้แล้วเราจะเชิญเธอกับม่านม่านมาลองชิม ตกลงหยางเจียไม่ปฏิเสธเธอตอบตกลงทันที เธอเป็นคนชอบกินเมื่อเธอได้ยินว่ามีอาหารอร่อยมากมายเธอก็ถามอย่างใจจดใจจ่อ หลินเจียอินอธิบายให้เธอฟังอย่างอดทนขณะที่หลี่ม่านม่านตั้งใจฟังอย่างเงียบๆเมื่อเธอได้ยินอาหารหลายอย่างที่เตรียมไว้สำหรับหม้อไฟดวงตาของเธอก็เป็นประกายและดูเหมือนเธอจะสนใจหม้อไฟมาก หลังจากได้ยินสิ่งนี้หยางเจียก็พูดว่าเจียงเสี่ยวไปฉันไม่คิดเลยว่านายจะทำอาหารเก่งขนาดนี้เมื่อร้านหม้อไฟของนายเปิดกิจการฉันอยากจะให้นายทำอาหารให้ฉันและม่านม่านเป็นการส่วนตัวด้วยอีนายเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่าดังนั้นฉันจะไม่เกรงใจนายละนะ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้ายิ้มรับ แต่หลี่ม่านม่านกล่าวว่าหม้อไฟฟังดูดีมากแต่ฉันคงมาไม่ได้เพราะที่ทำงานของฉันอยู่ไกลเกินไป คำพูดของเธอแฝงความเสียใจและความเสียดาย เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าไม่เป็นไรไว้ตอนเธอกลับมาเมื่อไรฉันจะทำให้เธอกินอีกครั้ง ขอบคุณนะหลี่ม่านม่านยิ้มรู้สึกหวานชื่นในใจ พวกเขาทั้งสี่คนคุยกันและกินอาหารเสร็จอย่างรวดเร็ว พวกเธอจะไปไหนกันต่อฉันจะไปส่งพวกเธอเจียงเสี่ยวไปพูดกับหยางเจียและหลี่ม่านม่านหลังจากออกจากร้าน หยางเจียโบกมือไม่ต้องหรอกเราอิ่มเกินไปแล้วม่านม่านและฉันจะเดินเล่นไประหว่างทางที่เราไปทำธุระ ตกลงถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ติดต่อมาหาฉันได้นะเจียงเสี่ยวไปพูดอย่างเป็นกันเอง หยางเจียพูดว่าฉันเข้าใจฉันจำเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานของนายได้ไว้ในอนาคตฉันจะขอมาฝากท้องที่ร้านนายแล้วกัน หลังจากนั้นเธอก็ทักทายหลินเจียอินและจากไปพร้อมกับหลี่ม่านม่าน เมื่อหลี่ม่านม่านหันกลับมาเธอโบกมือให้เจียงเสี่ยวไปและหลินเจียอินและร่างที่สูงผอมของเธอก็ค่อยๆหายไปจากสายตาของพวกเขา เป็นเวลาบ่ายแล้วดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าตะวันตกก็สว่างเจิดจ้าและมีเมฆสีครามบนท้องฟ้าเจียงเสี่ยวไปนึกถึงบทกวีหนึ่งขึ้นมาในทันที เธอจากไปอย่างอ่อนโยนเช่นเดียวกับตอนที่เธอมา เธอโบกมือเบาๆลาก่อนเมฆบนท้องฟ้าตะวันตกในช่วงเวลาถัดมาเจียงเสี่ยวไปงานยุ่งมาก ในชิงโจวมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์หลัก5รายการของโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองออกสู่ตลาด อีกทั้งโรงงานเครื่องปรุงรสได้หยุดผลิตเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันสำเร็จรูปชั่วคราวและเปลี่ยนไปผลิตเครื่องปรุงรสหม้อไฟสำเร็จรูปแทนนอกจากนี้เขายังเตรียมการตกแต่งร้านโยผินรับสมัครนักลงทุน นอกจากนี้เจียงเสี่ยวไปยังเลือกสถานที่ที่จะเปิดร้านข้าวต้มหัวปลาและหัวปลาหม้อไฟและทั้งสองร้านจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ ที่เจี้ยนหยางโรงงานผลิตอาหารกระป๋องเริ่มก่อสร้างและเมล็ดแตงโม5รส ถั่วลิสง5รสและเค้กที่รักเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตจำนวนมาก แบบร่างคลังสินค้าและบริษัทโลจิสติกที่เจียงเฉิงถูกส่งไปทางไปรษณีย์ถึงลู่จือเจี้ยนแล้วทั้งสองสื่อสารทางโทรศัพท์หลายครั้งและลู่จือเจี้ยนกำลังดำเนินการร่างแบบในภายหลังให้เสร็จ การก่อสร้างโรงงานเฟสแรกในเจี้ยนหยางเสร็จแล้วและสามารถเริ่มการก่อสร้างได้หลังจากร่างแบบแปลนสมบูรณ์แล้ว ส่วนเรื่องการรวมอุตสาหกรรมต่างๆก็อยู่ในวาระการประชุมเช่นกันเจียงเสี่ยวไปพูดคุยกับหวังผิงเฉินหยวนเฉาฐานชิงซานและคนอื่นตามลำดับ สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือเมื่อจวงปี้เฉิงและช่างไม้ฐานรู้ว่าเจียงเสี่ยวไปต้องการตั้งกรุ๊ปบริษัททั้งคู่หวังว่าจะได้ร่วมงานกับเจียงเสี่ยวไปและแสดงความเต็มใจที่จะเข้าร่วมกรุ๊ปบริษัทของเขา ในเรื่องนี้เจียงเสี่ยวไปยังไม่ได้แสดงท่าทีอะไรในขณะนี้ ทั้งวันเขาหมกมุ่นอยู่กับการเขียนแผนการตลาดสำหรับนมถั่วเหลืองแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นเมื่อเงยหน้ามองขึ้นไปเขาเห็นจางช่วยฮวายืนอยู่ที่ประตูด้วยรอยยิ้ม โอ้คนสวยมาแล้ว เจียงเสี่ยวไปวางปากกาในมือลงแล้วทักทายด้วยรอยยิ้ม